สำหรับทองคำช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดตลาดวันที่ 3 มกราคม 2023 ถึงวันที่ 6 มกราคมนะครับ ทองคำเบรก 1824 ขึ้นมาได้ แล้วก็ขึ้นมาทำไฮที่โซน 1866 นะครับ ก็ถือว่าเป็นทำไฮใหม่ในรอบปีเลยนะครับ ก็สำหรับภาพใหญ่นะครับ อยากให้เราดูภาพนี้ก่อนว่าทองคำเป็นอย่างไรนะครับ ในเบื้องต้นก็คือทองคำเนี่ย ได้หลุด trend line เส้นนี้ลงมานะครับ ก็ตั้งแต่โซน 1879 ลงมานี่ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับจากการหลุด trend line เส้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงต่อเนื่องมาจนอยู่ช่วงราคาโซนนี้นะครับที่เบรก 1681 ขึ้นไปนะครับ 1681 ประมาณวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ ก็ประมาณนั้นหลังจากทองเบรกแนว trend line แนวโน้มขาลงเส้นนี้ขึ้นมานะครับ ก็มาทดสอบแนวต้าน 1725 ตรงนี้นะครับ แต่ก็สามารถที่จะเบรกทะลุขึ้นไปได้ในคราวเดียวนะครับ แล้วก็ย่อลงมาโดยการใช้เส้นแนวรับที่ 1725 ตรงนี้เช่นเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็แรลลี่ขึ้นไปยาวเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าภาพใหญ่เนี่ย ทองได้ฟื้นคืนจากแนวโน้มขาลงกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ โดยมี bottom ที่ 1616 นะครับ เป็น triple bottom ตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณ หนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของการกลับตัวนะครับ แล้วก็ break trend line เป็นสัญญาณที่ 2 ขึ้นมายืนเหนือ 1725 ได้เป็นสัญญาณที่ 3 ย่อลงมาไม่หลุดนะครับ 1725 โซนนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับในการเข้า buy นะครับ จากจุดนี้ขึ้นมาจุดนี้นะครับ ถือว่าขึ้นมาประมาณ 140 กว่าดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นการแรลลี่ใหญ่พอสมควรนะครับ จากตรงนี้นะครับให้เราดูต่อไปนะครับว่าทองก็ยังสร้างภาพเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ จากแนวโน้มตรงนี้ทองยังไม่หลุดแนวโน้ม ที่เป็น trend line จุดนี้เลยนะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อไปนะครับ กลยุทธ์การเทรดของเราก็คือหาจังหวะที่เขาย่อลงมาครับ แล้วก็ใส่ buy เพื่อ ไปปิดทำกำไรที่ high นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1866 ก็ใกล้ต้านสำคัญแล้วนะครับ คือ 1879 ถ้าราคาขึ้นมาถึงจุดนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือก็ buy มาก็พยายามปิดทำกำไรแล้วรอการย่อปรับฐานนะครับ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือรอให้เขาเบรกขึ้นไปนะครับ ก็จะเบรกขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ เบรกขึ้นไปนะครับ ก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะดูสำหรับแผนการเทรดสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 13 มกราคมนะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ มาดูภาพเล็กกันนะครับ ภาพนี้ก็เป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นของทองคำอยู่นะครับ หลังจากเปิดตลาดปีใหม่มาเป็น 2023 นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพจากปี 2023 นะครับ ก็เริ่มจากจุดนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นทองคำก็ ขึ้นไปทดสอบทำไฮนะครับ ที่โซนนี้ครับ 1866 แล้วก็ย่อปรับฐานลงมา ที่โซนเดิมนะครับ 1824 ก็คือ แนวต้านที่เขาเบรกขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนที่มี non farm แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ทองคำก็พุ่งทะยานขึ้นไปทดสอบแนวต้านณจุดนี้นะครับ ก็ตอนนี้ทำยังไงสำหรับอาทิตย์หน้าก็ดูนะครับว่าทองคำสามารถที่จะเบรกเส้นนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเบรกไม่ได้นะครับ ก็รอดูการย่อปรับฐานนะครับ ดูการย่อปรับฐาน ก็ใช้โซนนี้ ในการ buy โซนนี้ในการ buy นะครับ แล้วก็ทำกำไรเมื่อราคาขึ้นไปที่ต้านใหม่นะครับ ถ้าไม่มีการย่อก็รอดูการเบรกขึ้นไปก่อนนะครับ จังหวะหนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แล้วก็รอให้มีการ ย่อปรับฐาน หลังจากนั้นเราจึงเข้า buy นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถที่ เข้าเทรดได้นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีตัวเลข เศรษฐกิจ 2 ตัวสำคัญคือ CPI ในวันพฤหัสนะครับ เวลา 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลข Consumer Sentiment นะครับ ช่วงวันศุกร์นะครับ 4 ทุ่ม แต่ก็มีการพูดของประธานเฟดนะครับ ในวันอังคารตอน 3 ทุ่มนะครับ ตัวเลขนี้ก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะมีการผันผวน แล้วก็ตามเทคนิคที่ให้ไปนะครับว่าการเทรดในช่วงเวลาตลาดสีแดงที่มีตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสีแดงแบบนี้นะครับ เราเทรดกันยังไงนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนก็สามารถที่ทำกำไรได้พอสมควรนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็ดูประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างแรกก็ดูอย่าให้หลุด แนวโน้ม trend line เส้นนี้นะครับ มากที่สุดก็คือไม่ควรหลุด 1824 นะครับ ก็ดูตามนี้ไปนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับปี 2023 นะครับ ขออวยพรให้ทุกคนเทรดกำไรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ